สนุกกันต่อกับเกมผู้หญิงให้ท่าในรอบที่ 2 นี้ว่าทีมพี่เจี๊ยบจะถ่ายได้กี่คำ
90 วินาที ทุกคำเราให้เป็น2คะแนนขอให้คุณโชคดีเวลาของคุณ เริ่มครับ
เอาอีกแล้วสะพานโค้ง
สะพานครับ2พยางค์แรก
ไหว้สะพานสะพานสวัสดีสะพาน สะพานกาบ
มีสะพานอะไร
มันมีสะพานคำเดียว
มีสะพานอะไรบ้างมีสะพานอะไรบ้าง
สะพานหัวช้าง
เมื่อกี้น้องก็ชี้ตัวเองอ่ะ
สะพานลอยผ่านเถอะลูกไปคุณเหนื่อย
ระดาเชิญ
ควาย
ควายพยางค์ที่สอง
ควายทุบ คิงคองคิงควาย หมีควาย
หมีควายถูกต้อง มันเป็นหมีได้ไงเรา
มันเป็นหมีได้ยังไงวะอันนี้อะไรอ่ะปู
ปู
ไต่ปูไต่ปูลมปูม้า
พยางค์แรก ปูม้าถูกต้อง
เครียดเลยเครียดเลย ฉันไงฉันไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ให้ผ่านหรอกไม่ต้องจ่าย ฮะ กล่องสี่เหลี่ยม
อันนี้ยาก
ยากมากไปผ่าน
ไป นี่มา
มาอีกแล้ว หมาจิ้งจอก จระเข้ ม้า หมา ลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญ เมาคีลูกหมาป่า เอาแล้วเว้ยอันนี้อะไร ผ่านเนาะ
สะพาน
คือมันโยน
โอ้ ยากจริงๆหมวดนี้ยากจริง
ออกไปอีกทีดิ
สุนัขตำรวจ
สุนัขตำรวจ
ตำรวจ
เอา
ครับผมพี่เจี๊ยบครับในรอบนี้พี่แล้วก็แก๊งสาวจิ้นของเรานะครับทำคะแนนไปได้2คำคำละ2คะแนนเป็น4คะแนนบวกกับรอบแรกตอนนี้มีคะแนนทั้งหมด8คะแนนครับ
และเกมนี้จะทำให้พี่ใหญ่สามารถคว้าอีก2หัวใจไปได้หรือไม่มาชมกันครับ
เอาละถ้าพร้อมแล้ว90วินาทีของคุณ เริ่มครับ
แท็กซี่อาบน้ำ
อาบครับพยางค์แรกครับ
อาบน้ำฝักบัว อาบน้ำ นวด
นวดครับพยางค์ที่3ครับอาบอะไรนวด
อาบ นวดสปา นวดเท้า นวด นวด นวดน้ำมันนวด นวดผ่านดีกว่า
<laughs> อยากเล่นนานๆว่างั้นอยากอยู่นานๆอยากอยู่
ใช่
เอาคำนี้ได้ดิ
นานๆ คนต่อไปครับ
ไม่ได้
ไอ้นี่มันฉลาดเล่น
อาบอะไรนวดไม่รู้
หัวใจ
ใจครับพยางค์ที่1กับ3ครับ
ควาย อะไรอ่ะอันเนี้ย นิ้วชี้ หัวใจ หัวใจมด
ต้องเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ใจลิปสติกใจทาเล็บใจกระต่าย ใจ ผ่านอะไม่ได้
น้องอ้อม
สี่เหลี่ยม ตู้กับข้าว
ตู้ครับพยางค์แรก
ตู้ปลา
ถูกต้อง
เนี่ยอย่างเงี้ยเก่งมาก
ได้คำชนะเลย
ทหาร
ครับผม
ตำรวจ
ตำรวจครับ
อะไรนะตำรวจตรวจ ตำรวจน้ำ
ตำรวจน้ำครับ
จักรแล้เปียก นก
นกครับ
นก นก นกเอ็กนกเอ็กเป็นพวกนกเอ็ก ผ่าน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  ยุงกัด มดกัด
มดครับพยางค์แรก
มดคัน
คันครับพยางค์สอง มดคัน
เมื่อกี้นำไปกี่ทีแล้ว นำไป3แต้มแล้ว
นำแล้ว
มดคัน จริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมีหยุดเล่นกลอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มดคันวน
โอ้โห
มดคันไฟ
ถูกต้องครับ
มันมีแกล้งโง่ด้วยอ่ะ
อีกคนชวนครับ โอเค โอ้คำแรกนี่ไม่ได้จริงๆครับพี่ใหญ่
ไม่ได้ยากมาก
สับสน
อาบอบนวดอ่ะ
อาบอบนวด
นวดเสร็จแล้วก็
อบใช่ไหมอบใช่ไหมเปิดฝาแล้วเข้าไปข้างในปิด
อบยังไง
ก็มันอบไง
อ๋อร้อนเหรอ
เออร้อน
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ยิดถือว่า
ตลก
มาไม่ค่อยดีแต่ว่ายังได้อยู่เพราะว่าพี่เจี๊ยบพลาดไปเยอะในรอบที่2ของเรา เอาละครับในรอบนี้พี่ใหญ่และทีมทำไปได้3คำคูณ2คะแนนนะครับเป็น6คะแนนบวกกับอีก6คะแนนจากรอบแรกตอนนี้ชนะไปด้วย12 คะแนนครับ12ครับ
24
หมายความว่าพี่ใหญ่รับไปอีก2หัวใจ
จบไปแล้วครับกับ Super Action Game ช่วงหน้าห้ามพลาดกับ Stat Game อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ